สวัสดีครับ มื่อนี้เราจะไปหากับข้าว จะไปเก็บขี้เหล็กได้ครับจักแกงหนึ่ง พอได้กินแลง โอ้แดด5 โมงกว่าแล้วก็ยังแดดอยู่ เก็บตามป่าตามข้างกำแพงครับ มีบ่แล้วยอดผักขี้เหล็กมียอดงามๆบ่ดอกผักขี้เหล็กแล้งพี่น้องเอ้ยฝนบ่ตกจักเที่ย มีแต่ ต้นสูงๆซะ โอ้แดดส่องตา เก็บเอายอดแนวใดล่ะเนี่ยก็ทำมาบ่มียอดแท้มีแต่มดแดงพี่น้องเอ้ย ข้อยสิได้พอแกงบ่ล่ะนี่ โอ้ยยอดขี้เหล็กแหม หากินไปจั่งซี้ล่ะพี่น้องชีวิตอีสาน สบายสบายสไตล์อีสานเฮา มีหยังก็กินไปซะก่อนยุคโควิด นี่พี่น้องเอ้ยยอดผักขี้เหล็กมันเป็นตาอีโตนแท้ ผักขี้เหล็กตายแล้ง ก็บ่มียอดขาวยอดอวบจักเม็ด สิได้พอถ้วยบ่ล่ะเนี่ย โอ้ยบ่มีกล้วยใบด่างใบลายบ่อยู่นี่ ครับ มีแต่ใบแตกกับใบสอย บ่ได้ขายดอก อยากกินแกงผักขี้เหล็ก ต้มใส่ผักพะยนโคอยู่นะพี่น้องเอ้ยใส่หัวหอยนะ ที่แซ่บบ่เพิ่นแกงเพิ่น ใส่ยานางบ่ล่ะฮึ โอ้ยข้อยสิได้เขาแกงบ่น้อนี่เนาะ เบิ่งยอดขี้เหล็กนะ เป็นตาลิโตนแท้ จักถ้วยน้อยๆหนึ่ง อยู่ในโรงงานนะครับบ่ได้ออกไปไสดอก โอ้ยแดด แดดร้อนบักอย่างแรงเลย นะครับมีแต่ปลา พี่น้องเอ้ยผักขี้เหล็กแล้ง ครับ บ่เป็นตามีงูจงอางบ่ล่ะ มาหกแท้ แดดแดดพี่น้องเอ้ยโอ้พุ่นแดด5 โมงพี่น้อง แดดบักอย่างคักเลย มาเบิ่งยานางครับ สิมีบ่น้อเนาะ โอ้เห็นแล้วพี่น้องเห็นแล้ว บักงามเลย โอ้แดดส่อง นี่นะครับ ยานางเฮา โอ้ ใบยานางพุ่น สวยเลยครับ บ่ต้องไปซื้อ โอ้ย มดแดง มดแดงเด้อพี่น้องเอ้ย ส่ำนี้ก็พอละมั้งเนาะครับ มดแดง มดแดง เหล็กแล้งบ่มีฮอดยอด นะครับ อยู่หัวแพหม่องเฮ็ดงาน เก็บจักหน่อยหนึ่ง เทื่อได้จักถ้วย เก็บได้นี่ก็สิบ่พอต้มอยู่บ่พี่น้องเอ้ย ได้ต้มถ้วยน้อยหนึ่งพุ้นละ หม่องนี้ก็อยู่ป่ามดเว้ยเฮ้ย มดแดงไฟอะพี่น้องเอ้ย เจาะแล้ว โอ้ แดด แดด ไปครับ ก็สิได้อยู่ดอกถ้วยหนึ่ง เดี๋ยวเราไปต้มกัน ตามมาครับผม